สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้องของ Tarot Therapy เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อ pick a card ของเรามีชื่อว่า ข้อความจาก Higher Self ของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะจะสื่อสารกับพลังงานของ Higher Self มาบอกอะไรกับคุณกันนะคะก็มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ภาพด้วยกันเช่นเคยนะคะ เริ่มจาก 1 2 และก็ 3 ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะตั้งสมาธิค่ะ แล้วก็เลือกภาพหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็ไปรับฟังคำทำนายตามหน้าไพ่ที่เลือกนะคะ แล้วก็ต้องบอกเช่นเคยค่ะว่านี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมเล่นร่วมสนุกกับพลังงานของไพ่ทาโร่ตรงนี้นะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์สามารถที่จะเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆรับไป ส่วนไหนที่รู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ขอให้ปล่อยผ่านมัน แต่จุดประสงค์หลักๆก็คืออยากให้เข้ามาแล้วก็มีความสุขกับพลังงานของไพ่ทาโร่ตรงนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขกับพลังงานไพ่ทาโร่ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกพลังงานหน้าไพ่ใบที่1 ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ข้อความจาก Higher Self ของคุณนะคะ มาดูกันว่า ก่อนอื่นทิปขอดูพลังงานของคุณตอนนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนละกันค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ Five of Cups King of Coin แล้วก็ Ace of Cups ค่ะ พลังงานของคุณในตรงนี้นะคะ ที่เห็นว่า คุณกำลัง อยู่ท่ามกลางระหว่างความสับสนอะไรบางอย่างนะคะ อยู่ท่ามกลางระหว่างคุณจะยึดติดกับสิ่งเดิม หรือว่าหันหลังให้กับมัน ตอนนี้พลังงานของคุณ คุณอยากเติบโตแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะคะ แต่อีกใจหนึ่งนะคะ ก็กลัวว่ามันจะ กลัวการที่จะออกจากกรอบนะคะ กลัวว่ามันจะสำเร็จไหม กังวลว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ ถ้าหันหลังให้กับสิ่งเดิมนี้มันจะแตกต่างจากเดิมไหมนะคะ คุณจะสามารถที่จะเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตได้ไหม ในช่วงนี้นะคะ คุณมีภาวะกังวลในตรงนี้ ทั้งอยากที่จะกลับไปหาสิ่งเดิมนะคะ อีกใจหนึ่งก็อยากที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ปล่อยผ่านสิ่งที่มันเดิมๆตรงนี้แล้ว เป็นช่วงเวลาที่สับสนมากไหม ที่ว่าอาจจะไม่อย่างนั้น ที่คิดว่าคุณมีคำตอบแล้วแหละว่าคุณจะทำยังไง แค่ไม่แน่ใจและกลัวนะคะ กับการที่จะเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาฟังพลังงานนะคะ หรือข้อความจาก higher self ของคุณดีกว่าค่ะ ว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรมาบอกกับคุณคะ Ace of Cups โอเค Four of Swords Death นะคะ สื่อสารมาแบบชัดเจนตรงๆมากนะคะ จะจำได้ว่า Ace of Cups เกิดขึ้นในพลังงานของคุณก่อนหน้านี้นะคะ Higher Self นะคะ มาสื่อสารกับคุณบอกว่าเดินหน้าต่อไปได้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิดกำลังกังวลอยู่เนี่ย มันจะจบลงแล้วนะคะ ความนิ่งความเฉยการอยู่กับที่เดิมของคุณที่เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะจบสิ้นลงแล้ว มีเดทขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณจะต้องก้าวไปสู่พลังงานใหม่ ก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่นะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่มันเติบโตขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเรียนรู้ได้เติบโตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หันหลังให้กับสิ่งเดิม หันหลังให้กับความกังวลเดิมนะคะ เมื่อคุณนะคะ เปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ ทำสิ่งใหม่ ผลออกมามันอาจจะแตกต่างจากเดิมก็ได้ นะคะ เลิกที่จะขังตัวเองอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ เลิกที่จะกักขังตัวเองกับเสียงรอบข้างที่มันจะเข้ามานะคะ ให้คุณเกิดความสับสน ที่จริงอะในใจของคุณมีเป้ามีธงอยู่แล้วว่าคุณจะทำยังไงนะคะ ให้หันหลังกับมันซะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้กับสถานการณ์ข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นดีกว่านะคะ มันอาจจะมีทิศทางที่มันแตกต่างไป คุณอาจจะพบอะไรที่มันสนุกสนานมากขึ้น อาจจะพบช่องทางที่มันเป็นทางของคุณที่ได้เขียนเอาไว้แล้วก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บอกชัดเจนมากว่าเดินหน้าต่อไป จบกับเรื่องเดิมๆสักทีค่ะ ทิพย์คิดว่าเขาเป็นกำลังใจให้คุณอยู่นะคะ แล้วก็คอยลุ้นคอยกระตุ้นคุณนะคะ ให้ผ่านกับ จุดตรงนี้ไปได้นะคะ เพื่อเริ่มบทบาทใหม่ของคุณได้แล้วนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่าคุณจะ กล้าที่จะตัดสินใจกับตรงนี้ไหมนะคะ อาจจะเป็นมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะคะ เมื่อคุณดูอะไรปัจจัยหลายๆอย่างแล้วนะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ก็วันนี้นะคะทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เลือกพลังงานหน้าไพ่ใบที่2นะคะ กับหัวข้อ pick a card ข้อความจาก higher self ของคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะทิพย์จะขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันว่าช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะ กับผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2ตรงนี้ค่ะ The Hierophant Nine of Cups Ace of Swords ค่ะ ช่วงนี้คุณดู เติมเต็มนะคะ ดูสงบ นะคะ แล้วก็ดูมีความสุขกับชีวิตนะคะ ช่วงเวลาตรงนี้คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆที่มันเข้ามา เข้าใจอะไรที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะคะ เห็นสัจธรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็รู้ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน ใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขนะคะ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของความ เรียบง่าย สงบ แต่มีความสุขกับตรงนั้นนะคะ เห็นอะไรต่างๆ มันดูเป็นสิ่งที่มันสดใส ดูมีทางออก ดู มีความท้าทาย แต่คุณเปิดใจที่จะเรียนรู้ยอมรับมันนะคะ เห็นช่องทางอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง สร้างความสัมพันธ์ที่มันที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มันโล่งมันโปร่งสบายไปหมดนะคะ ในช่วงนี้พลังงานนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อความจาก higher self ของคุณนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะ ข้อความจาก higher self ค่ะ The Hangman Four of Coins Ten of Coins ค่ะ ข้อความที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะ พลังงานของข้อความจาก higher self บอกคุณว่าช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวเอาความรู้สึกจากประสบการณ์นี้นะคะ แล้วก็เหมือน เอามาเป็น บทเรียนมาเป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตของคุณ คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี้ยมันมีสิ่งไหนคุณทำสิ่งไหนมันจะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และความอิ่มเอมเต็มใจของคุณมาสู่คุณได้นะคะจงจำนะคะช่วงเวลาเหล่านี้ไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าเมื่อในข้างหน้าคุณมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามที่เข้ามาหาคุณนะคะเมื่อคุณย้อนนึกถึงหรือคุณมีความมั่นคงของจิตใจของคุณอย่างเต็มที่แบบนี้แล้วนะคะคุณก็จะสามารถ ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไปได้อย่างดีนะคะรวมไปถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้แนะนำคนอื่นนะคะให้เข้าสู่ความมั่นคงความหนักแน่นตรงนี้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ อีกข้อความหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือท่านเห็นนะคะท่านรู้ว่าตอนนี้คุณมีความมั่นคงมากๆในความรู้สึกของคุณนะคะไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามากระทบคุณก็จะสามารถเรียนรู้ตามความเป็นจริงเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและสามารถที่จะนิ่งมากพอที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคตรงนั้นไปได้เหมือนน่าจะมาบอกว่าท่านภูมิใจนะคะสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และทำ เข้าใจในสิ่งตรงนี้นะคะขอบคุณที่แบบคุณนิ่งเข้าใจในตรงนี้และอย่าลืมนะคะความรู้สึกนี้เพื่อที่จะไปใช้ ปรับเปลี่ยนในชีวิตของคุณในทุกๆเหตุการณ์ในเส้นทางข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะคะความมั่นคงนี้จะยังอยู่กับคุณนะคะเมื่อไหร่ที่คุณนึกถึงนะคะนำเอามันกลับมาใช้คุณก็จะสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากกว่านี้แน่นอนค่ะ ที่ว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกของขณะที่เปิดไพ่อ่านตรงนี้เองยังรู้สึกว่าคุณน่าจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจมากๆนะคะ มองอะไรที่มันเป็นความจริงๆมากๆนะคะเป็นสิ่งที่มันจะช่วยให้คุณแบบผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างดีนะคะเป็นพลังงานของความสงบจริงๆค่ะที่ทิพย์สัมผัสได้จากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกพลังงานหน้าไพ่ใบที่3ใบนี้นะคะกับหัวข้อ pick a card ข้อความจาก higher self ของคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะทิพย์ขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ Nine of Coins King of Wands ก็ The Emperor ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พลังงานส่วนใหญ่ของคุณนะคะ เกี่ยวข้องอยู่กับการทำงาน ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ความเป็นระบบระเบียบนะคะ สร้างความเป็นปึกแผ่น ให้กับคุณนะคะ การเติบโตของคุณช่วงนี้นะคะ เห็นว่าคุณได้รับโอกาสอะไรที่มันดีนะคะ ให้คุณได้กระทำได้ลงมือกระทำ คุณก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมันให้ดีที่สุด เพื่อให้คุณเติบโตและมั่นคงในอนาคตข้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็ใส่ใจโฟกัสอยู่กับเรื่องการทำงานกับโอกาสที่ได้รับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูพลังงาน มาดูข้อความจาก higher self ของคุณนะคะ ว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะ higher self อยากจะ สื่อสารหรือมีข้อความอะไรมาบอกคุณคะ Four of Wands Page of Coins Four of Coins ค่ะ ข้อความจาก higher self ของคุณนะคะ อยากจะมาบอกว่า สิ่งนี้นะคะ จะ การกระทำของคุณนะคะ higher self เห็นนะคะ ว่าคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมันเป็นอย่างดีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในความมุ่งมั่นตั้งใจนั้น มีหลายครั้งอาจจะทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคุณเป็นเด็ก เกินไปหรือเปล่ากับโอกาสที่ได้รับตรงนี้นะคะ higher self ก็เลยมาบอกว่าที่จริงคุณเติบโตได้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้มันไปนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้สร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นอะไรตรงนั้นได้นะคะ แต่ช่วงมันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้เวลาใช้โอกาสนี้นะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปนะคะ อย่ารีบเร่งรีบร้อน เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรีบเร่ง อาจจะเห็นสิ่งต่างๆ เห็นคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบทำให้คุณ กังวลและมีความเครียดกับ สิ่งที่ทำอยู่ตรงนั้นนะคะ Higher Self ก็เลยบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้มันนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาเพื่อการที่จะเติบโตให้มันมั่นคงนะคะ ถ้ารีบเร่งรีบร้อนเกินไปอ่ะ มันอาจจะสั่นคลอนไม่สมดุลนะคะ ไม่อยู่ในจุดที่มันมั่นคงก็ได้นะตรงนี้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ โฟกัสแค่เฉพาะตัวเองนะคะ สิ่งที่เป็นเสียงภายนอก สิ่งอื่นที่จะมากระทบต่อคุณนะคะ คุณต้องแยกแยะและตัดมันออกให้ได้นะคะ บางทีบางครั้งเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ ต้อง ห่างหายจากสังคมบางอย่างไปบ้าง เพื่อที่จะทำให้คุณโฟกัสในตัวงานหรือเป้าหมายของคุณได้มากขึ้นนะคะ อาจจะ มีการเฟดออกจากกลุ่มคนบางคนนะคะ อันนี้อาจจะอยู่ที่คุณจะต้องคัดเลือกนะคะ ว่าคนกลุ่มไหนที่จะช่วยส่งเสริมคุณณช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะต้องห่างหายจะต้องเก็บตัวนะคะ จะต้องเรียนรู้ในส่วนของคุณ เพื่อนบางคน คนบางคนที่คุณอาจจะรู้จักอาจจะห่างหายกันไปบ้าง อย่างนั้นอย่าเพิ่ง เสียใจหรือกังวลใจไปนะคะ ช่วงเวลานี้คุณก็ต้องโฟกัสกับเรื่องนี้ก่อน พัฒนาตัวเองให้เติบโตไปเหมือนเป็นเด็กที่จะเปิดเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ คุณก็จะมั่นคงได้ในข้างหน้าตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ไม่ต้องรีบเร่งรีบร้อนค่ะ คุณจะมั่นคงแน่ๆนะคะ แล้วก็อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ